คุณพี่แล้วกันค่ะคุณพี่คะคุณพี่มาใช้บริการโรงพยาบาลของเราบ่อยไหมคะ ไม่เคยเลยคุณพี่มาทำอะไรคะวันนี้ ซื้อของ อ๋อมาตลาดนัดอย่างเดียวเลยเรียนเชิญนะคะผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาซื้อของอย่างสาแก่ใจแล้วอย่าลืมแวะ ทำกิจกรรมดีๆเพื่อสุขภาพกับเรานะคะเอาของไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวมาใช่ไหมคะ สัญญาใจนะเอาของไปเก็บแล้วเดี๋ยวมาร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
เชิญได้เลยนะคะ เชิญลงทะเบียนแล้วก็
เอา สู้ไหม
ดีนะคะ ในเบื้องต้นที่เราวัดความดันไปก็ คืออยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่า
นานยังคะ กี่ชั่วโมงแล้วคะ
ไม่ได้เก็บเลย
มีแพมเพิร์ส หนูขออนุญาตถามแล้วกันง่ายๆคุณพี่คะตอนนี้ทานนมแม่อยู่ไหมคะ ทานนมแม่ดีมากเลยถือว่าเป็นภาวะสุขภาพที่ดีเด็กควรรับประทานดื่มนมแม่ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงกี่กี่เดือนกี่ขวบคะ ป้าขาอย่าเพิ่งแวะอ่าเดี๋ยวก่อนคุณป้าเคยได้ยินสามอเพื่อสุขภาพไหมคะ
เข้าร่วมกิจกรรม รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ คลายความทุกข์ คืนความสุขแก่ผู้รับบริการในวันนี้ ตามดำริของเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ ให้โรงพยาบาลในสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือดำเนินการในการสร้างความสุขให้แก่คนในชาติ โดยการดำเนินโครงการ กรมแพทย์ทหารเรือ ร่วมใจคลายทุกข์คืนความสุข หน่วยขึ้นตรงโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ มีความตระหนักและเห็นความสำคัญของการดำเนินการตามนโยบายของกรมแพทย์ทหารเรือ จึงได้ดำเนินโครงการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ คลายความทุกข์คืนความสุขแก่ผู้รับบริการขึ้นในวันนี้ วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้ประชาชนผู้มารับบริการในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิ ได้รับการตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้น บริการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ เพื่อส่งเสริมและป้องกันให้แก่ผู้มารับบริการ เนื่องจากเห็นว่าภาวะสุขภาพที่ดี เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างดีต่อต่อความสุข และคุณภาพชีวิตของประชาชน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยบุคลากรทีมสุขภาพผู้ให้บริการ ผู้ป่วย ผู้รับบริการและประชาชนทั่วไป โดยมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการจำนวน เจ็ด ครั้ง กำหนดจัดกิจกรรมทุกวันอังคารเวลา ศูนย์แปดสามศูนย์ ถึง สิบสองศูนย์ศูนย์ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว จึงขอเชิญผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ได้กรุณากล่าวเปิดโครงการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ คลายความทุกข์ คืนความสุขแก่ผู้รับบริการในลำดับต่อไป
รองผู้อำนวยการ ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาล และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่าน ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพคลายความทุกข์คืนความสุขแก่ผู้รับบริการในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลจะเห็นว่า การจัดกิจกรรมสร้างเสริมความสุขให้ประชาชนในการให้บริการด้านสุขภาพ เป็นการส่งเสริมให้ประชาชนได้มีความรู้เกี่ยวกับภาวะสุขภาพในการดูแลตนเอง และเป็นการป้องกันโรคที่อาจเกิดขึ้น หรือภาวะเสี่ยงต่างๆได้อย่างยั่งยืน ซึ่งจะผลส่งผลให้ประชาชนผู้มารับบริการในโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ได้รับบริการที่มีคุณภาพ ได้รับการคุ้มครองด้านสุขภาพ เป็นกิจกรรมที่ดีในการเสริมสร้างความสุขให้กับประชาชน ผมขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้มาร่วมจัดกิจกรรมในวันนี้ และขอให้ผู้มารับบริการทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรม และใช้บริการในโรงพยาบาลมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการให้คำปรึกษาด้านสุขภาพคลายความทุกข์คืนความสุขแก่ผู้รับบริการณ บัดนี้ครับ
วันนี้ชาติเผชิญผ่านภัย ไฟลุกโชนขึ้นมาทุกครา ขอเป็นคนที่เดินเข้ามา ไม่อาจหยุด ต้องใช้เวลาเท่า ไร โปรดจงรอได้ไหม จะข้ามผ่านความบาดหมาง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆทุกท่านนะคะผู้ร่วมการกิจกรรม
เฮ้ยลองเพลง ประกอบเจ้ากรม ประธานในบท เนื้อที่ที่ว่าที่ให้มันเป็นยังไง
ตอนนี้ก็ล่วงเลยเวลามาจนกระทั่งมาถึงเวลาสิบโมงครึ่งนะคะเรายังมีเวลาให้กับทุกท่านได้ตรงนี้กันบ้างก่อนเที่ยงนะคะผู้ที่สนใจและยังไม่ได้ลงทะเบียนวันนี้ รางวัลก็ยังไม่หมด
โรงเรียน
ท่านใดที่ยังไม่ได้รับรางวัล
เป็นโรงเรียนต้องมาตักให้ฟรี
มาหาตรงนี้ได้นะคะตอบคำถามง่ายๆไม่ยากเลยเพื่อที่จะรับรางวัลของเรากลับบ้านติดไม้ติดมือไปนะคะ
โรงเรียนสอนตัดผม มา
กิจกรรมของเราดำเนินมาตั้งแต่ประมาณแปดโมงครึ่งตอนนี้ถึงเวลาใกล้ที่จะเก็บ
มาเฉพาะอังคาร พอโรงพยาบาลวันอังคารมาจากระยอง
ของกลับบ้านแล้วนะคะมาร่วมกิจกรรมตอบคำถามก่อนกลับบ้านหนึ่งคำถามพร้อมกับกาแฟฟรีไปหนึ่งแก้ว
แม่พี่ชมทางเขาชุมพร
ลงทะเบียนก่อน
พ่อแต่แลมองมอง
แก้วแป๊บเดียว
ลา
ฟรีเลยนะคะไม่เสียสตางค์แวะ
มา เลี้ยวรถด่วนเปิด
ฟรี นะคะ
ท้องฟ้า
อ่าเรามีอีกทั้งหมด
ว่า หลายเธอเตือนว่า
หลายอาทิตย์ด้วยกันนะคะวันนี้ไม่สะดวกไม่เป็นไร
อย่าเราลา ไปไกล
วันนี้แปลกมากนะคะอยากแจกของฟรีมีแต่คนเดินหนีเรานะคะ
เธอที่ชมทางเขาชุมพร ก่อนจากยังมองเห็นเธอยืนร้องไห้ ฉันยิ่ง
ยังมีของรางวัลเป็น gift voucher นะคะ เป็นน้ำฟรีพี่ขา รับของรางวัลเป็นน้ำฟรีสักแก้วไหมคะตอบคำถามง่ายๆหนึ่งคำถามเท่านั้น จบแล้วล่ะ เรายังมีเครื่องดื่มนะคะที่รับกันง่ายๆเลยตอบคำถามง่ายๆแล้วยังเราเรายังเหลืออีกสองสามแก้วนะคะวันนี้รับฟรีพี่ขาสนใจตอบคำถามไหมคะรับน้ำฟรีนะคะ
แค่นี้ก็ คุ้มแล้วครับ
คุณพี่บอกไม่เป็นไรอยากพยาบาลซื้อ อย่าอุดหนุนโรงพยาบาลไม่อยากได้ของฟรีนะคะ พรุ่งนี้ดีกว่า อย่าเพิ่งรีบกลับนะคะตอบคำถามคำถามเดียวได้คูปองรับเครื่องดื่มฟรีไปเลย
ครับก็ขอเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมกัน
สนใจไหมคะ ไม่สนใจไม่ชอบของฟรีอีกแล้ว
บริจาคเงินทำบุญสมทบทุนซื้อเรือแพทย์
โรงพยาบาลเราเป็นคนมีฐานะจริงๆอยากแจกของฟรีเดินผ่านไปผ่านมาดิฉันอยากเสียเงินซื้อค่ะ
ของทางโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และการพัฒนา กิจการของทางโรงพยาบาลนะครับรวมทั้งสมทบยาของทหารเรือค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อย่าได้มาถามดิฉันเลย อยากแจกจริงๆป้าขาพี่พี่ขามารับของรางวัลเป็น บัตรรับน้ำ ชาไข่มุกฟรีสนใจไหมคะตอบคำถามเดียวง่ายๆเลยสนใจไหมคะสนใจใช่ไหมคะสนใจมาแล้วหนึ่ง
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยถ่ายรูปหรอตอนนักเรียนอย่างนี้ก็วันนี้เรียนทฤษฎีแล้วก็
มาคนเดียวบอกว่าจะไปรับของรางวัลฟรีอันนี้เป็นบัตรรับกาแฟฟรีก่อนกลับบ้าน
ว่าส่งนักเรียนนะตัดยากไหม
ตอบคำถามหนึ่งคำถามแล้วเดินไปรับเองตอนนี้ได้เลยสนใจเนาะอ่ะมาด้านนี้ก่อนเราจะได้ไม่เกะกะเขา
นี่นึกว่าส่งนักเรียนแบบนี้ตัดยากนะ ยากกว่า ง่ายแต่สวยยากนะส่งนักเรียน โดยเฉพาะหัวบางคนไม่สวย
ตอบคำถามดีๆนะคะยากมาก ระหว่างทุเรียนกับฝรั่งคิดว่าคนที่เป็นเบาหวานไม่ควรรับประทานผลไม้อะไรระหว่างทุเรียนยากนะคิดก่อนคิดก่อนยากมากยากมากระหว่างทุเรียน